สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่องน้าหลวงตกปลาพากินพาเที่ยวนะครับผม แต่วันนี้เราไม่ได้มาตกปลาไม่ได้ไปพาเที่ยวนะครับ แต่เราจะพามาทำเมนูแซ่บๆครับผม ก็ จะเป็นเมนูอะไรนั้นก็เดี๋ยวติดตามรับชมเลยครับผม แต่ว่าผมไม่ได้ทำเองนะครับ วันนี้เรามีเชฟกระทะเหล็ก เฮ้ยไม่ใช่ เชฟกระทะแตกครับ แตกไปหนึ่งใบแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้าเชฟแล้วก็ วัตถุดิบของเราเลยครับผม โอเคครับ นี่นะครับโฉมหน้าเชฟกระทะแตกของเรา นี่ครับ อันนี้เป็นวัตถุดิบของเราครับผม เป็นปลาสายยูที่เราตกมาจาก ท่าแร่อ่างทองครับ ก็ เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรนั้นติดตามกันต่อไปครับ แต่ตอนนี้เราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนครับผม ก็เดี๋ยวเชฟเราจะตัดหัวทิ้งครับ หัวมันกินไม่ได้ มันแข็ง เราก็ตัดทิ้งเลย เอาไว้แต่เนื้อครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ดูขั้นตอนต่อไปเลยครับผม โฉมหน้าเชฟของเรา
สวัสดีค่ะ เลขที่
นี่นะครับ วัตถุดิบของเราก็ ลงกระทะแล้วครับผม นี่นะครับ ปลาสดสด เป็นผลงานของเราจากท่าแร่ครับ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นผลงานของเชฟ ของเราแล้วครับผม นี่นะครับ เราก็เอาปลาลงทอดกรอบก่อนครับผม
ต้องแบ่งสอนสองรอบ
ปลาเราเยอะครับ ก็ต้อง สงสัยจะต้องทอด สองกระทะครับผม
เดินเอาเล็กๆลงก่อน
นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนทอดเสร็จกันเลยนะครับผม ตอนนี้วัตถุดิบของเราก็ เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมที่จะลงมือทำแล้วครับ นี่นะครับ ปลาของเราก็ เชฟเขาทอดกรอบแบบกินได้ทั้งถึงกลางเลยครับผม นี่นะครับ ทอดแบบกรอบเลยครับผม อันนี้พริกแกง ของเรานะครับ เรา ทำเองทุกอย่างนะครับ พริกแกงเราไม่ได้ซื้อตลาดครับผม ทุกเมนูที่เราทำด้วยพริกแกงเรา ทำเองทั้งหมดครับ ปลาทอดกรอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็น ใบมะกรูดหั่นฝอยครับ พร้อมจะลงมือทำแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ นี่ครับ เราก็เอาน้ำมันใส่กระทะตั้งไฟครับผม แล้วก็ใส่พริกแกงของเราลงไปครับ นี่ครับ เชฟเราก็ลงมือทำแล้วครับผม อืม กลิ่นพริกแกงหอมมากครับ เราก็จะผัดพริกแกงไปเรื่อยๆครับผม ให้พริกแกงหอมได้ที่ครับ อืม กลิ่นหอมจริงๆพริกแกงเราทำเองครับอันนี้
หอมมากแกง ยังหอม
เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวให้พริกแกงเรา ค่อนข้างที่จะ เหนียวครับ
พอละเดี๋ยวมันจะไม่มีคุก
พอเราพริกแกงเราได้ที่เราก็เอาปลาลงแล้วครับผม ปลาที่เราทอดกรอบเอาไว้ ครับ เราก็ คลุกเคล้า ให้พริกแกงเข้ากับเนื้อปลาครับผม ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงรสครับ นี่ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ชอบแบบพริกแกงแห้งๆ หรือว่า เอาแบบขลุกขลิกน้ำ หรือว่า ชอบแบบไหนก็ตามสบายเลยครับผม อันนี้เรา ชอบประมาณนี้ครับ ก็ใส่ ผงนัวลงไปครับ ก็ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ตามด้วยอูมามิ ยิ่งใส่ยิ่งนัวครับ นัวจนหัวผมล้านหมดแล้วครับนี่ นี่ครับ หืม กิน ฮ่า นึกถึงข้าวร้อนๆเลยครับ ตอนนี้ ตากล้องเริ่มจะ อดทนไม่ไหวแล้ว ครับ คุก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 ครับ แล้วก็ตามด้วย วัตถุดิบชิ้นสุดท้ายของเรา นี่ครับ เป็นใบมะกรูดหั่นฝอยครับ อืม ใกล้จะได้เสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยครับ
โอ้ย
พร้อมเสิร์ฟครับผม เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยครับ
โอ้พอดีเลยพริกแกงกำลัง
นี่นะครับ ปลาทอดกรอบผัดพริกแกงของเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตักใส่จานแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟ อืม หอม ข้าวสวยร้อนๆครับ โอ้ย ตอนนี้ตากล้องมือสั่นแล้วครับ
หิวข้าว
หิวข้าวครับ เห็นแล้วหิวข้าวเลยครับ โอเคครับ นี่ครับ โฉมหน้าแม่ครัวแล้วก็ เมนูของเราวันนี้ ปลาสายยูปลาสังกะวาดทอดกรอบผัดพริกแกงครับผม นี่นะครับ โอเคครับผม
สนใจเอาสูตรไปทำได้นะคะ
นี่ครับ โอเคครับ